สาวรุ่นนี้ผู้น้อยได้คอยลำและเลียง เห็นแม่ยายเล่าจ๋า ว่าลูกชายเป็นคน หอย กันห้อยมือแม่ยายเท่าเอามาทุนตั้งแต่ก่อน คุณยายเอ๋ยลอยสลับซับซ้อนพ่อยายเท่าหอยบ่เป็น และสนุบนั่นหูบนี่หูบที่สี่ก็ยังใคร เว้ย หูบที่ห้า หมอกระดำจังไร มาเฮ็ดไป ดอกแนวนี้ และพอปัญญากะเปื่อยบ่พอใจได้ให้จม คุณยายเอ๋ยตาบ่สมลูกตุ่มสิ่งต่างสั่งกิโล และมิตรโมอายเบาเสียดสีแม่ยายยา รุ่นขอลับมาลา อายกระดำกำเลเอาแผ่นหอยตอบสนอง สาธุเด้อพระสบายของข้า ละเปลี่ยนดอกไม้ไว้บูชาเทพเจ้าให้ลิงลำเนเด้อ ฝากแพ้ไหมให้กาดำไปน้ำยายแม่ยาเท่า พอเล่า ได้ แม่นหัดเอว พอเล่าได้ แม่นหัดเอวเด้อเฟ้นนางเอ้ยโอ้ยโอ้ยลานา ลานา